ข้าวคั่วหัวหอม
ครับมื้อนี้ลุงจงพามา เฮ็ด กับข้าว ได้เมนูคือ ลาบเทา
เอ่อก็เอิ้นสาหร่ายอิสาน
นี่ <laughs> สาหร่ายสาหร่ายอิสานว่าซั่นว่า ลาบเทาเนาะครับเนาะ
ลุงจงสิมาลาบเทา
อ่า อันนี้หั่นแล้วซอยแล้ว เราต้องตัดตัดนิดนึงเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน คันซั้นมันสิยาวยืด
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงนี่หยัง
มี มีเทา มีผักเขียว มีสาหร่าย อิสานหั่นไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มี อ่าตะไคร้ มะเขือคืน อ่าถั่วฝักยาวหั่นแล้วเรียบร้อย
อันนี้ต้องเอาน้ำอุ่นๆลวกแม่นบ่
แล้วก็สิมีป่นปลาป่นปู
ไอ้ตำพริกใส่
อ่า
ตำพริก
ป่นเลยตำป่น ป่นปลาป่นปูอืม
ตำป่นปกติ อืม
ตำป่นปกติ
บ่ต้องคั่วพริกบ่ คั่ว คั่วพริกก่อน เราต้องมาเบิ่ง
อันนี้ป่น ป่นปลา
อันนี้ป่นปลากับปู
กับปู
ผสมกันเนาะ
อ่าป่นแล้วแล้ว
อันนี้คือ สาหร่าย สาหร่ายอิสาน
คือเขา
ก็คือเทา
อันนี้ก็ มาปรุงกันเลยอันนี้อันนี้ปรุงไปนี่
ยัง
ปรุงทีเดียวเนาะ
ปรุงทีเดียวแล้วเนาะ หน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อจ้าอย่าอยากนำเด้อ <laughs> อย่าน้ำลายไหลเด้อ ผู้ลังคนน่ะ อันนี้เครื่องอันนี้เครื่องเคียงแม่นบ่
เคียงเคียงปรุงมันนี่
อันบักพริกหนูบ่เอาใส่เบิดเพราะว่าหนูย้านมันเผ็ด
เพราะว่า นี่บ่
แม่น อันนี้ก็ปรุง ปรุงก่อนแต่บัดเนี่ย คือบ่ปรุงก่อนจั่งใส่
ใส่เลย
บ่
มันจะแซ่บ
มันจั่งเข้าพริกเข้าเกลือแม่นบ่
อืม
หนึ่งนาทีผ่านไป
มีหัวหอมเออมีอัน หัวหอยเนาะ
แม่นอยู่
บักหอยนาบักหอย
หัวหอยนี่โอ้แจ๋วเลยแหล้ว
นั่นใส่พร้อมมันสิแซ่บครับมันสิได้รสชาติ
สุดยอดเลยแหล้ว รสชาติกลมกล่อม เข้ากันเข้ากันคักเด้อ
ปลาชูรส ชูรสอะไร
ชูรสฝาสีชมพู เกลือฝาสีฟ้า น้ำตาลฝาสีขาว ปลา บ่หลายดอกปกติ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาชูรส ใส่ข้าวคั่วน้ำบ่
ใส่จักหน่อย
อืมใส่ข้าวคั่วน้ำ มันจังหอม สองนาทีผ่านไป
โอเคเราก็ชิม
เสร็จแล้วบ่น่ะ
เสร็จแล้ว
เอาข้าวคั่วลงแหน่ทั้งข้างนะ
เพราะว่า มันมัน
มันสุกแล้ว
มันสุกมันเขาป่นสุกแล้ว
แม่นอยู่
แค่มาผสมผสมกันซื่อ
ซิมให้เบิ่งดูบัดน่ะ เดี๋ยวลุงจงสิซิม เป็นไดลุงจง ขาดขาดเหลืออิหยัง บ่พอหยัง
บ่นัวปานใด
บ่นัวบ่นัวนี่แสดงว่าต้องเติมปลาร้าแม่นบ่ ปลาร้าหรือผงชูรส
ชูรสดีกว่า
ชูรสดีกว่าแต่ ชูรสอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ ปลาร้ามันบ่เข้มข้นหรือเปล่า บางที่ปลาร้า ปลาร้าบางไหมันก็บ่นัวเด้แม่นบ่ เอาปลาร้าเหยาะจักหน่อย เพราะว่าถ้าเฮ็ดแนวกินใส่ปลาร้าหน่อยมันก็บ่แซ่บเด้ ต้องปลุก ปลุกปลุกปลาร้าจักหน่อยจั่งซี้นะ อิหยังลูก
อืม
ทำไมคะ โอเคไปหั่นน่ะชิมเบิ่งดู โอเควะ
อืมโอเค
สี่นาที อีกเก้าวิ เป็นห้านาที
อีกถ้วยหนึ่ง
อืมเป็นรสชาติค่ะ โอ้หากินยากเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยหน้าตากับประมาณนี้ครับ
หากินยากค่ะ อืมเป็นตาแซ่บคักอื้ออยากกิน
ลาบเทา โอเค
โอเคนะปิดเลยบ่ ห้านาทียี่สิบสองวิ